นิทานไทย
สุขสันต์ตลอดไปอยู่คนเดียว
เจ้าหญิงอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปเพียงผู้เดียวจำเอาไว้นะจ๊ะ เจ้าไม่ต้องแต่งงาน เจ้าไม่ต้องการให้ใครในชีวิตนี้เพื่อมาแบ่งปันความรวยนี้ เจ้าไม่ต้องเสียเวลากับคนอื่น หาเพื่อนหรือว่าอะไรที่เจ้าต้องมีก็แค่ตัวเองคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็แม่ของเจ้าแอมเบอร์
ในยุคที่เด็กๆได้รับการสั่งสอนให้รู้จักถึงพลังแห่งความรัก และความพึ่งพากันและกัน เจ้าหญิงซินเทียได้รับการสั่งสอนให้เกลียดทุกคน เจ้าหญิงซินเทียสูญเสียแม่ของเธอไปตั้งแต่เด็ก แม่แอมเบอร์จึงจัดการดูแลเธอด้วยความเห็นแก่ตัว ดังนั้น เธอจึงไม่เคยได้รับการแต่งงานและไม่ได้รับมรดกแม่แอมเบอร์วางแผนไม่ให้เจ้าหญิงเชื่อใจใครทั้งนั้น
นี่เจ้าฟังนะ ผู้ชายน่ะจะทำให้เจ้าเสียใจ เจ้าไม่อยากจะเสียใจใช่ไหมล่ะ แต่แอนดรูเป็นเพื่อนของข้าเขาไม่ทำร้ายข้า ตอนนี้ก็อาจจะไม่ แต่เขาทำร้ายจิตใจเจ้าแน่ เขาจะลองพยายามซื้อใจเจ้า ขออภัยแม่นม แต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะที่จะสอนให้เด็กเกลียดชังกันแบบนี้ ไม่ว่านางจะต้องการเพื่อนหรือเปล่า นางต้องเลือกเอง กล้าได้ยังไงมาสั่งสอนข้า เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าอะไรดีกับเจ้าหญิงซินเทียที่สุด เจ้าไปรดน้ำต้นไม้เลยไป
แม่แอมเบอร์ทำสำเร็จ ในเวลาไม่นาน เจ้าหญิงซินเทียก็มีแต่ความเกลียดชังให้กับทุกคน และเพราะว่าเธอคุยกับคนส่วนมากไม่ได้ แม่แอมเบอร์ก็เอาแต่ให้เธอฝึกฝนอะไรต่างๆ เธอเรียนด้านการรบ เรียนด้านการเมืองและสังคมวิทยา หลังจากนั้น เจ้าหญิงก็กลายเป็นทหารที่เก่งกาจน่าเกรงขามและเป็นผู้นำที่ชาญฉลาด แต่วันหนึ่งข่าวร้ายก็มาถึง พระราชาป่วยหนัก เจ้าทำได้ดีมากในการเลี้ยงเจ้าหญิงซินเทียแอมเบอร์ <laughs> ข้าไม่รู้ว่าข้าจะตอบแทนเจ้าได้ยังไง แต่ทำไมนางถึงไม่อยากแต่งงานล่ะ
โอ้ ข้าพยายามแล้วล่ะนะ บอกนางว่าไม่ใช่ทุกคนจะเกลียดนางทำร้ายนาง แต่นางไม่ฟังเลย นางน่ะเกลียดผู้ชายจริงๆ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ ข้าเข้าใจว่าท่านห่วงในฐานะพ่อ แต่นางไม่ต้องแต่งงานเพื่อแบ่งคือ <coughs> เวลาชีวิต
ก็ใช่นะ แต่นางไม่ได้เกลียดแค่ผู้ชาย นางไม่มีเพื่อน เจ้ากับข้าเท่านั้นที่อยู่ข้างนาง นางไม่มีครอบครัว เพราะงั้น เราจะยอมให้เกิดอะไรแบบนั้นขึ้นไม่ได้ ข้าตัดสินใจแล้ว ถ้าภายใน6 เดือนข้างหน้าลูกสาวข้าไม่เจอชายที่คู่ควร สมบัติของเราทั้งหมดจะถูกบริจาคให้กับคนจน และข้าจะสละบัลลังก์ให้กับราชาที่คู่ควรมากกว่านี้
ท่านพ่อ ท่านพูดอะไรน่ะ ที่ข้าฝึกฝนมาตลอดมันเสียเปล่าอย่างนั้นเหรอ เพราะข้าไม่อยากจะมีสามีอย่างนั้นเหรอเนี่ย คือว่าถ้าท่านเพคะ อย่าทำแบบนี้คือเจ้าหญิงซินเทียพูดกับท่านพ่อสิท่านจะทำแบบนี้ไม่ได้
แต่ราชาไม่ฟัง เขาเซ็นสัญญา และมันเป็นเรื่องทางการในทันที เจ้าหญิงจะต้องหาคู่ที่เหมาะสมใน6 เดือน เพื่อที่จะปกป้องอาณาจักรที่เธอรัก เมื่อได้ยินแบบนี้แล้ว เจ้าหญิงซินเทียก็จะรีบหาคู่ที่เหมาะสม คนใดที่นางเลือกจะได้แต่งงานกับนาง และจะได้ปกครองอาณาจักรเหนือของที่นี่ เป็นการตอบแทนอย่างนั้นเหรอ นี่มันงงมากเลย ไม่ใช่ว่าคนที่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงจะต้องเป็นคนที่เจ้าหญิงชอบจริงๆเหรอ แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะสิ ทุกคนรู้ดีว่าเจ้าหญิงเกลียดทุกคน แม่แอมเบอร์ห่วงในทันที
เจ้าคือใคร ใครให้เจ้าเข้ามา
โอ้ข้าชื่อกาเบรียล่าและข้ามาจากดินแดนห่างไกลเพื่อมาทำงาน
ทุกอย่างปกติดีนะคะท่านแม่
เจ้าหญิงของข้า เจ้าหญิงที่แสนดีของข้า จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากเลย ที่จะได้ทำงานกับท่าน
โอเค แต่เสียงของเจ้ามันฟังดูต่างไปนะ
โอ้
อะไรนะ ข้าว่าอะไรเหรอ
โอ้ช่างน่าสงสารจริงๆ ข้าเน่ะต่อว่าพี่ชายข้าเสมอตอนข้าเด็กๆ ตอนนี้ดูสิ ข้าฟังดูเป็นคนหน้าตลกในสายตาเจ้าหญิง
มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย โอ้ใครก็ได้หยุดนางที พานางไปหาท่านราชา
ให้นางอยู่กับข้า
อะไรนะ ข้าไม่ต้องการลูกมือ
ทำเพื่อข้า มันจะทำให้ข้าหายห่วง กาเบรียล่าเริ่มไปกับซินเทียในทุกๆที่ แต่ซินเทียรู้สึกเสมอว่ามีอะไรแปลกๆในตัวกาเบรียล่านางต้องปิดบังอะไรบางอย่างไว้ โอ้ย
โอ้ ตายจริง นี่เจ้าทำอะไรน่ะ
เปล่านี่ <laughs>
เอ้ย ฮะเฮีย
เจ้ามองอะไรเนาะไปสู้กับนางสิ ข้ามีงานต้องทำว้าวพวกเขาเป็นทหารที่เก่งนะ
หมายความว่ายังไง
เปล่าไม่มีอะไรข้าแค่สงสัยว่าท่านได้เรียนรู้ทักษะการต่อสู้กับพวกอ่อนๆพวกนี้เหรอ
นี่เจ้ากล้าได้ยังไงแน่นอนว่าไม่ใช่ข้าสู้คนเก่งมากมาย
ขออภัยเจ้าหญิงแต่เจ้ายังไม่สู้ข้าเลย
<laughs> พูดจริงเหรอกาเบรียล่าเจ้ากับการต่อสู้เนี่ยนะ
ขอโทษทีนะข้าคิดว่าอาณาจักรนี้ถูกนำโดยชาวลิเบอรัล และผู้นำที่ฉลาดที่คิดว่าทุกคนเท่าเทียมกัน เจ้าไม่เชื่อเหรอว่าผู้หญิงก็ต่อสู้ได้
ข้าไม่ ข้าไม่ได้พูดแบบนั้น ใช่แล้ว ให้ข้าทดสอบเจ้าแล้วกัน
และการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นฮ่าฮยา
ฮะ
แต่ไม่นาน เจ้าหญิงก็พ่ายแพ้
เจ้าหญิงแพ้แล้วเหรอ ไม่ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เพราะว่าเจ้าเอาแต่คิดที่จะเอาชนะข้านะสิไม่ชอบเน้นที่พัฒนาตัวเอง
หมายความว่ายังไง
เจ้าหญิงทุกการต่อสู้คือการเรียนรู้ถึงโอกาสการโจมตีถ้าเจ้ามีแต่อีโก้เจ้าจะมองไม่กระจ่างเจ้าจะต้องยอมบ้างเพื่อควบคุม ยอมปล่อยเพื่อเรียนรู้
ข้าไม่จำเป็นต้องฟังเจ้าข้าแค่ไม่พร้อมมาเริ่มกันใหม่เลย
และเจ้าหญิงก็แพ้อีกครั้ง เจ้าหญิงเจ้าน่ะเก่งกว่าข้าแต่เจ้าต้องปล่อยอีโก้ออกไปบ้าง ครั้งนี้ เจ้าหญิงยอมฟัง และเธอก็เลิกเกลียดกาเบรียล่าและเข้าไปต่อสู้ด้วยความมั่นใจ และเธอก็ชนะ โอ้
<laughs> เจ้าน่ะเก่งกว่าภายนอกเยอะนะกาเบรียล่า ข้าไม่ควรประมาทเจ้าแต่แรกและ <coughs> ขอบคุณที่สอนบทเรียนสำคัญกับข้า ข้าเข้าใจแล้วล่ะที่เจ้าบอกว่ายอมผ่อนเพื่อเรียนรู้
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ เจ้าหญิงซินเทียเชื่อใจกาเบล่าและความฉลาดของเธอแต่แม่แอมเบอร์ไม่ยอม
พอแล้วข้าจะต้องกำจัดนาง
และนั่นคือสิ่งที่นางทำ ในเช้าวันถัดมาแม่แอมเบอร์ก็บอกให้ทั้งวังเชื่อว่ากาเบรียล่าขโมยสมบัติของวังไป และตอนนี้สมบัติก็หายไปหมดแต่คนใช้ของนางบอกความจริงกับเจ้าหญิงซินเทีย
จะไม่เชื่อใจข้าก็ไม่เป็นไรเจ้าหญิงแต่ว่า ท่านลองตามท่านแม่ของเจ้าไปคืนนี้เข้าไปในป่าแล้วท่านจะเข้าใจเอง
เจ้าหญิงทำตามที่ได้ฟังมา และเธอก็ตกใจมากที่เห็นว่าแม่แอมเบอร์จับตัวกาเบล่าไป
กล้าได้ยังไง
โอ้ ผู้พิชิตของข้า
<gasps> เจ้าหญิง เห็นไหมข้าจับโจรได้แล้วอย่าโกหกเจ้าคือคนร้ายไม่ใช่กาเบรียล่า ข้าไม่อยากจะทำแบบนี้แต่เจ้าไม่มีทางเลือกเหลือให้ข้าคนของข้าจะจัดการเจ้าเอง เฮ้ยยะเฮ้ย
หลังจากที่สู้กับคนร้าย เจ้าหญิงก็ช่วยกาเบล่าและจับแม่แอมเบอร์กับคนของนาง แต่ทันทีที่นางหันไปกาเบล่าก็หายตัวไปแล้ว เช้าวันถัดมาทั้งอาณาจักรก็มารวมตัวกันที่วัง
ข้าทำให้เจ้าหญิงซินเทียไม่รู้จักกับใครและใช่แล้วข้าโกหกนางแต่มันก็เพื่อปกป้องนางเท่านั้น
พอได้แล้วเลิกโกหกได้แล้วแอมเบอร์เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าเจ้าละโมบโลภมากอยากจะได้สมบัติของวัง ข้าก็เลยเรียกกาเบลล่ามาเพื่อเปิดโปงเจ้ายังไงล่ะ
อะไรนะ
ใช่แล้วลูกข้ากาเบลล่าไม่ใช่ใครนอกจากเพื่อนตอนเด็กของเจ้าแอนดรู
แอนดรู
แม่แอมเบอร์ได้ส่งเขาไปไกลให้ไกลจากตัวเจ้าตอนเด็กๆ ข้าเจอเขาเมื่อไม่กี่ปีมานี้และปกป้องเขา ข้าขอโทษนะลูกข้าแต่เจ้าไม่ยอมฟังข้า แอมเบอร์ปั่นหัวเจ้ามาตลอด
ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าความเย่อหยิ่งของข้าทำให้ข้าเสียคนที่รักไปข้าขอโทษท่านพ่อ
ราชาส่งแม่แอมเบอร์กับคนร้ายไปเข้าคุกใต้ดินและเขากอดลูกสาวด้วยความรักและทนุถนอมเขาขอบคุณแอนดรูที่ช่วยเหลือเจ้าหญิงข้านับถือเจ้าข้าถึงทำทุกอย่างเพื่อช่วยเจ้า แต่เอาจริงๆพฤติกรรมของข้าก็ไม่ดีเลยให้อภัยข้าด้วย
เจ้าจะต้องสอนข้าผิวปากก่อน <laughs>
<laughs> สถานการณ์ในอาณาจักรกลับกลายเป็นอย่างอื่นที่ว่าจะมีความสุขตลอดกาลคนเดียวกลับไม่ใช่อย่างนั้นซะแล้ว เจ้าหญิงค้นพบว่าเมื่อเรายอมให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตการอยู่คนเดียวมันก็ดีแต่การมีคนเคียงคู่นั้น มันก็รู้สึกซาบซ่า